สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมการปล่อยว่าวนะคะ ว่าวนี้เป็นว่าวของคุณตาทวดค่ะ แล้วคนที่จะวิ่งก็คือ ตามนนะคะ เนี่ยว่าวเครื่องบินลำนี้ จะขึ้นสู่ท้องฟ้าหรือว่าจะดิ่งพระสุธาแล้วมาลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะเพื่อนๆ ไปแล้วค่ะ ขึ้นไปแล้วค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ โน่นขึ้นไปแล้ว <laughs> ขึ้นค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ว้าว <laughs> ขึ้นไปแล้วค่ะเพื่อนๆว่าวเครื่องบินของตาตาทวดน้อย ตาทวดน้อยทำค่ะ เราวิ่งโดย ตามนค่ะนู่น วิ่งไปถึงนู่นแล้วค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศท้องทุ่งยามเย็นของ พวกเราชาวอีสานค่ะ ถึงฤดูหน้าหนาว ก็จะเป็นยามว่างๆก็จะพากัน ทำว่าว แล้วมาปล่อยขึ้นท้องฟ้ากันค่ะ เป็นอะไรที่ มีความสุขสนุกสนานสำหรับคนชาวอีสานเราค่ะ ชาวอีสานเราจะวิ่งว่าวเล่นว่าวกันช่วงหน้าหนาวนะคะไม่เหมือนคนภาคกลางนะคะ คนภาคกลางเขาจะเล่นช่วงหน้าร้อนแต่พวกเราทางอีสานเราเล่นช่วงหน้าหนาวค่ะเพราะว่า ทางภาคอีสานจะลมแรงมากช่วงนี้ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ขึ้นอย่างสูงเลยเพื่อนๆได้ยินเสียงไหมคะว่าเสียงอะไร นั่นคือทางอีสานเราเรียกว่าธนูว่าวค่ะ ถ้าเป็นภาคกลางก็จะเรียกว่าแอกนะคะ เพื่อนๆได้ยินไหมคะ ขึ้นแล้วค่ะสูงมากเลยค่ะตอนนี้ โอ้ยเพื่อนๆไหนอ่ะ หายไปไหนมัวแต่ถ่ายทำ ตกท้องร่องแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้ยโอ้ยตลกตัวเองจังเลยโอ้ย ตกร่องค่ะโอ้ยไอ้ ไอ้เฉาก๊วยมันยืนมองหัวเราะเราแน่เลย เพื่อนๆค่ะ มัวแต่มองว่าวค่ะมัวแต่ถ่ายทำตกท้องร่องค่ะโอ้ย โอ้ยเจ็บแน่เลย ยิ่งอ้วนๆดูต่อค่ะ เพื่อนคะนู่น ว้าวเครื่องบินของตาทวดน้อยขึ้นบนท้องฟ้าแล้วค่ะ สรุป เครื่องบินขึ้นสู่ท้องฟ้าค่ะไม่บ่งพระสุธานะคะ สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ เครื่องบินของตาน้อยตาทวดน้อย ขึ้นท้องฟ้าแล้ว ขับเคลื่อนวิ่งโดย ตามนค่ะ คุณตาทวดน้อยอายุไม่ใช่น้อยๆนะคะ อายุแปดสิบห้า แปดสิบหกแล้วค่ะ แต่ยังสามารถ ทำว่าว ทำว่าวขึ้นสู่ท้องฟ้าได้ค่ะ เก่งมากๆเลย เสียงธนูว่าว เสียงแอกที่ดังก็ ตาทวดน้อยเป็นคนทำค่ะ เห็นไหมคะ สูงมากค่ะเพื่อนๆ ว้าว สรุปคือขึ้นนะคะ ไม่ได้โมงพระสุธาค่ะ สุดยอด เยี่ยมยอดไปเลยค่ะ คุณตาน้อย ตาทวดน้อยของเรา ตาทวดน้อยยืนยืนมองดู ผลงานตัวเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะ คุณตาทวด สุดยอดค่ะ แค่นี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า แล้ววลัยวลัยรักพันไม้จะพาเพื่อนๆชมอะไร ขอให้ เพื่อนๆติดตามชมเราต่อในคลิปต่อๆไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้วไลรักพันไม้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ